ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับนะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทั้งคุณผู้ชมที่รับชมเป็นประจำและคุณผู้ชมที่มาใหม่ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นไม่มีไลน์อื่นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูดวงไพ่ทาโร่ random กันในหัวข้อ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้เออข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการเปิดร่วมกันนะครับ เป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกันเพื่อเกิดความแม่นยำสูงสุดคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ผมใช้ไพ่สองสำรับในการเปิดร่วมกันนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายทำนายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ หรือว่านึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะครับ หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆก็ได้นะครับ การเปิดไพ่เราก็จะเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆนะครับ ไม่มีหลบมุมกล้องนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ วันนี้โชคดีฉับพลันที่คุณจะได้รับคืออะไรข่าวดีสุดๆของคุณใบแรกวันนี้คือ โอ้โห สุดยอดแห่งความแม่นยำของไพ่ทาโร่ไพ่ทาโร่เป็นสิ่งอัศจรรย์เสมอนะครับ โอ้โห ใบแรกออกมาก็หกไม้เท้าแล้วอะ Six of Wands ไม่ธรรมดา Victory ไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะออกมาแล้วรับพลังงานนี้ไว้เลยนะครับ มารับความสำเร็จร่วมกันผมรับด้วย เออ ไม่ธรรมดาหกไม้เท้าตัวแทนของความสำเร็จทั้งปวงนะ ใบนี้ตามความเป็นไพ่ original ของไพ่ทาโร่สากล ตามตำราสากลทำนายไว้ชัดเจนว่าเมื่อใบนี้ปรากฏออกมาจะปรากฏความสำเร็จทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดคิดอ่านประการใดมีโอกาสสำเร็จตามแรงขยันและตามวาสนาด้วยนะครับ ดวงดีแล้วต้องขยันด้วยนะ โอเคไปกันต่อเลย แล้วก็ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้นะครับ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ โอ้ เก้าดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวเก้าดาบ เก้าดาบเป็นเพียงไพ่อุปสรรคที่ออกมาแนะนำหรือออกมาเตือนว่าช่วงนี้คุณอาจจะเครียดกังวลมากเกินไปสักหน่อยแล้ว หรืออาจจะพักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยหลับฝันร้ายคิดมากกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนอะไรแบบนี้นะครับนะช่วงกลางคืนจะโดดเด่นเป็นพิเศษกับการคิดมากคิดกังวลฝันร้ายนอนไม่หลับดังกล่าวอยากให้คุณลองทบทวนพิจารณาตัวเองดูดีๆว่าคุณคิดกังวลเรื่องที่เป็นประโยชน์หรือไม่ถ้าสิ่งที่คุณกังวลไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆขออนุญาตแนะนำตามตรงว่า ลดละเลิกปล่อยวางให้ได้จะเกิดผลดีกับคุณนะครับคุณไม่ต้องกลัวเก้าดาบนะเก้าดาบเขามาเตือนว่าคุณกังวลมากไปสักหน่อยแล้วเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะถ้าคุณลดความกังวลลงได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นโดยลำดับอย่างแน่นอนขอให้เชื่อมั่นในใบแรกนะขอให้เชื่อมั่นในหกไม้เท้าเมื่อกี้นี้นะครับมาวันนี้พลังงานดีตั้งแต่ใบแรกแม้จะมีเก้าดาบมาเตือนเข้ามาเตือนให้ระวังเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูใบต่อไปนะเออขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ นี่แปดดาบคุณมีเรื่องกังวลจริงด้วย Eight of Swords มีอะไรที่คุณตัดสินใจไม่ได้ช่วงนี้หรือไม่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงมืดแปดด้านแบบนี้จะเดินต่อไปก็กังวลถอยหลังก็ไม่ได้อะไรแบบนี้รู้สึกหนทางมันมืดมิดไปหมดไม่ต้องกลัวอย่าลืมเลยย้ำเลยว่าใบแรกวันนี้คือไพ่แห่งชัยชนะเพราะฉะนั้นแปดดาบเก้าดาบนี้เป็นเพียงอุปสรรคชั่วคราวเท่านั้นนะครับมาดูกันต่อเลยนะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณอย่างฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ข่าวดีสุดๆโอ้โหราชินีดาบ Queen of Swords คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จโดยลำดับเรียกว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจนะครับความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณความใจเด็ดใจแกร่งไม่ย่อท้อง่ายๆจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จหรืออีกความหมายหนึ่งของใบนี้คือคุณมีโอกาสได้รับความเมตตาสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่เพศหญิงนะคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายใครก็แล้วแต่เจ้านายผู้หญิงได้หมดนะครับโดดเด่นมากนะ อืม ทางสว่างยังมี คนเราบางทีความรู้สึกมืดไปหมดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ชั่วคราว ขอให้ทำใจให้สงบที่สุดเท่าที่เป็นไปได้พอจิตสงบเป็นสมาธิสมาธิสติมาปัญญาเกิดนะครับโอเค นี่ สิบไม้เท้า Ten of Wands รู้ละคุณเครียดเรื่องงานอยู่หลายท่านเครียดเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานของกิจการที่บ้านบางท่านสืบทอดกิจการที่บ้านอาจจะมีหนี้สินเยอะแยะที่ต้องคอยเคลียร์ต้องสะสางให้หมดหรือแม้แต่กิจการส่วนตัวกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานประจำคุณมีภาระหนักบางท่านเป็นเสาหลักครอบครัวแบบนี้ผมเข้าใจและไม่แปลกที่คุณจะต้องมีความกังวลอยู่บ้างขอให้เชื่อมั่นในไพ่ใบแรกวันนี้ความสำเร็จจะมาเยือนในไม่ช้านี้คุณจะมีความโชคดีเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใจข่าวดีกำลังมาภาระหนักใดๆล้วนเป็นเรื่องชั่วคราวทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขอให้มองแบบสัจธรรมแล้วคุณจะสบายใจมากขึ้นไม่มีอะไรอยู่ถาวรกับเราภาระก็เช่นกันนะครับมันต้องมีวันที่แก้ไขได้สำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงนะครับแล้วก็ ข่าวดีสุดๆของคุณเร็วๆนี้คืออะไรกันนะ โหโห ดีงามสี่เหรียญ Four of Pentacles ผมบอกแล้วว่าเรื่องดีๆกำลังจะทยอยเกิดขึ้นโดยลำดับขอให้เชื่อมั่นในความสำเร็จนะครับสี่เหรียญการสร้างเนื้อสร้างตัวการเก็บออมเงินหรือแม้แต่การที่จะลงทุนทำอะไรเล็กๆเป็นการส่วนตัว คุณสามารถทำได้นะครับบางท่านอาจจะลงทุนเริ่มเก็บหอมรอมริบเก็บออมเพื่อเตรียมสร้างบ้านเตรียมแต่งงานเตรียมสร้างครอบครัวหรือเตรียมทำกิจการส่วนตัวบางอย่างคุณสามารถเริ่มทำได้เริ่มจากเล็กๆไปใหญ่อย่าทำอะไรเกินกำลังอย่าทำอะไรเกินตัวคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับนะในบางกรณีบางท่านที่มีหนี้สินมีโอกาสทยอยใช้หนี้สำเร็จหรือกลับกันถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้มีโอกาสที่ลูกหนี้ที่หายไปนานจะติดต่อกลับมาคืนเงินคุณนะครับไม่ว่าจะครบตามจำนวนหรือไม่คุณจะมีเงินเข้ามามีรายได้เข้ามาเออไม่ธรรมดา นะ มันต้องดีขึ้นนะครับขอให้เชื่อมั่นนะครับ เราดูกันไปตามตรงๆตามหน้าไพ่นะครับไม่มีอวยกันดีก็ว่าดีถ้าไพ่ไม่ดีออกมาเราจะมีคำแนะนำให้อย่างแน่นอนขอให้สบายใจได้นะครับ โอ้โหสบายใจได้เลยพูดคำว่าสบายใจได้ไม่ทันขาดคำสองไม้เท้าออกมา Two of Wands อนาคตที่คาดหวังได้สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงลงใจไปแล้วจะส่งผลตอบแทนคุณอย่างงดงามในอนาคตอันใกล้นี้อันใกล้มันใกล้แค่ไหนไม่อยากให้ระบุเวลาเพราะกิจกรรมของแต่ละท่านแตกต่างกันออกไปกิจการงานบางอย่างรอผลหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเห็นผลกิจการงานบางท่านต้องรอเป็นปีหรือหลายปีแบบนี้แล้วแต่สเกลงานที่ท่านทำอยู่นะครับเอาเป็นว่าไม่นานเกินรออดใจอีกนิดเดียวสิ่งความสำเร็จกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะ ตามความสองไม้เท้าเชื่อมั่นได้เลยว่าความสำเร็จกำลังมาคาดหวังได้ลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วความสำเร็จกำลังมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ อืม นี่ ห้าเหรียญ Five of Pentacles คุณไม่ต้องกลัวหากช่วงนี้คุณมีความขาดแคลนใดๆหรือขัดสนใดๆในเรื่องการเงินนะมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนขอให้เชื่อมั่นในไพ่ดีที่ออกมานะครับอุปสรรคใดๆช่วงนี้คุณอาจจะมีอุปสรรคเยอะสักหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตหรือดวงชะตาส่งผลพอดีขอให้เชื่อมั่นดังกล่าวไปแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรถาวรนะครับไม่มีความสุขถาวรไม่มีความทุกข์ถาวรทุกสิ่งล้วนปะปนคละเคล้ากันไปนอกจากนี้ห้าเหรียญนี้ถ้าไม่ใช่ความยากลำบากทางการเงินถ้าการเงินคุณปกติดีแต่คุณมีความลำบากใจด้านอื่นขอทำนายจากใบนี้ว่ามันจะคลี่คลายไปในไม่ช้านี้นะครับนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับนะจากประสบการณ์การดูไพ่ดูดวงมาแล้วก็เซนส์บางอย่างที่ผมสัมผัสได้อ่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในลำดับถัดไปขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหนี่ไงเก้าถ้วยเห็นเห็นเปิดกันเห็นเห็นนะครับไม่มีอวยกันนะเก้าถ้วย Nine of Cups ออกมาแล้วความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์นี่คือข่าวดีของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอย่างแรกถ้าคุณขาดแคลนอยู่นะคุณจะลืมตาอ้าปากได้มีชีวิตที่พลิกฟื้นขึ้นมาได้แต่ถ้าคุณไม่ได้ขาดแคลนสิ่งใดใบนี้ทำนายว่าชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะมีกินมีใช้มากขึ้นรายรับเงินทองมากขึ้นหรือบางทีอาจจะไม่ได้เป็นเงินทองได้เป็นของถูกใจเข้ามามีคน support อะไรแบบนี้เจอมิตรที่ดีเจอหุ้นส่วนดีหรือแม้แต่ญาติพี่น้องกลมเกลียวกันดีแม้แต่การคืนดีของคนที่เคยผิดใจกันก็นับเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นคุณมีโอกาสที่จะกินดีอยู่ดีระวังน้ำหนักขึ้นนะครับเอออันนี้ทำนายตรงๆตามหน้าไพ่นะเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์มาแล้วนะครับ ช้าเร็วแล้วแต่สเกลงานสเกลชีวิตของแต่ละท่านแล้วแต่วาสนานะครับแต่ละท่านใช้ชีวิตแตกต่างกันไปความช้าเร็วของแต่ละท่านไม่เท่ากันอย่าไปล็อกกาลเวลานะครับนะอย่าไปล็อกเวลาอย่าไปใจจดใจจ่อเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองนะ ถึงเวลาอันควรมันเกิดขึ้นเองนับจากวันนี้เป็นต้นไปเลยอ่ะอ่า นี่ หนึ่งถ้วยบอกแล้วไม่ต้องไปยึดติดกับกาลเวลาสิ่งดีๆกำลังมาโชคดีกำลังมาเมื่อกี้มีเก้าถ้วยได้ออกมาอีกหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยใบนี้เอาตรงๆตามใบนี้ใบเดียวตามตำราทาโร่สากลหนึ่งถ้วยคือความสัมพันธ์ใหม่ๆมิตรใหม่หรือจะตีความว่าเป็นสิ่งใหม่ๆดีๆโชคลาภดีๆจากบุคคลใดๆก็แล้วแต่ก็ได้เออเป็นโชคจากสัตว์สองเท้าหมายถึงบุคคลนะโชคจากบุคคลอะไรแบบนี้โดดเด่นที่ความสัมพันธ์ถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์รอความรักรอคู่ครองอยากมีแฟนคุณจะได้เออหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าคุณบอกไม่ต้องการแฟนไม่ต้องการคู่ครองมีแล้วหรืออยากอยู่โสดก็แล้วแต่ใบนี้ตีความว่าเป็นไพ่กัลยาณมิตรที่ดีคุณจะเจอมิตรที่ดีเข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนจุนเจือพากันไปเจริญก้าวหน้าแบบนี้นะครับหรือแม้แต่เจอคู่หูที่จะเรียกว่าเคมีตรงกันศีลเสมอกันเข้ามาพากันไปเจริญเติบโตพากันไปทำธุรกิจการงานเติบโตไปด้วยกันก็ได้นะเป็นข่าวดีสุดๆอีกหนึ่งอย่างที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะข่าวดีจากบุคคลใดๆก็แล้วแต่เน้นไปที่มิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆโดดเด่นใครอยากมีแฟนจะได้มีเออถ้าใครไม่ได้อยากมีแฟนคุณจะได้คู่หูที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาพากันไปสู่ความเจริญนะครับ บอกแล้วว่ามันจะดีขึ้นแล้วเมื่อกี้มีเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์รออยู่ข้างหน้าแล้วไม่ไกลไม่ไกลนี่เองนะครับนะ ทำใจสบายๆ ขอให้เชื่อมั่นในความโชคดีที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นี่ไง เฮ้ยราชาดาบ King of Swords เมื่อกี้ตอนแรกมีราชินีดาบออกไปแล้วหนึ่งใบนะครับแล้วก็มีราชาดาบตามออกมาผมทำนายได้อย่างน้อยสองทางอย่างแรกคือคุณจะเติบโตมีอำนาจวาสนาบารมีสูงขึ้นหรือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support คุณและทำนายได้อีกทางหนึ่งว่าเมื่อกี้นี้มีหนึ่งถ้วย มิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่แล้วมีราชาดาบคู่ราชินีดาบ คุณมีโอกาสได้คู่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นในฐานะคู่รักคู่ครองคู่บารมีคู่หุ้นส่วนคู่ partner คู่คิดอะไรก็แล้วแต่กัลยาณมิตร คุณจะได้คนดีเข้ามาแน่นอนรับประกันจากหน้าไพ่เลยนะประมาณนี้ ขอให้เชื่อมั่นในหน้าไพ่ตำราไพ่ทาโร่กล่าวไว้ชัดเจนไพ่คู่ออกมาขนาดนี้ คุณเจอคนดีแน่นอน ที่เหลือคุณอยากคบหาเขาหรือเธอในสถานะไหนแล้วแต่คุณเลยนะครับ สบายๆเลยนะครับ ขอให้มั่นใจว่าจะได้โชคดีแน่นอน โชคดีด้านความสัมพันธ์เด่นมากวันนี้ ด้านความสัมพันธ์ อืม แล้วถ้าจะถามถึงว่าคนที่จะเข้ามาจะเป็นคนธาตุใดราศีใดได้บ้างที่เด่นๆ ก็มีธาตุลม มิถุนตุลกุมกับธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเด่น แต่ก็ไม่อยากให้เน้นเรื่องธาตุมากมาย ดูเป็นแนวทางพอไม่ต้องล็อกสเปคนะครับ เพราะเราเปิดไพ่กันหลายใบมันมีโอกาสที่จะออกมาครบทุกธาตุครบทุกราศีเป็นไปได้ อยากให้ดูในภาพรวมมากกว่าว่าชีวิตจริงของคุณณเวลานี้มีใครเข้ามาใกล้ชิดคุณเป็นพิเศษหรือไม่ เออ นี่สี่ดาบ Four of Swords คุณไม่ต้องกลัวเลยสี่ดาบเป็นภาวะที่คุณจะได้พักผ่อนนะครับ มีโอกาสพักผ่อนอยู่อย่างสงบ แล้วก็ทบทวนชีวิตจิตใจ ทบทวนชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันทำอะไรไปบ้างได้ผลอย่างไรบ้างควรทำต่อไหมหรือควรเปลี่ยนอะไรแบบนี้ คุณจะได้มีเวลากับตัวเองมากขึ้น ในขณะที่มิตรใหม่ก็กำลังจะเข้ามา เป็นจังหวะดีที่ผมมองว่าคุณจะได้ทบทวนตัวเอง และมีมิตรใหม่เข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดก็เป็นไปได้นะครับ บางทีคุณอาจจะไม่ได้คิดอ่าไม่ต้องคิดคนเดียวแล้วจากนี้ไปนะ มีเพื่อนคู่คิดเข้ามา เออ ส่วนจะคบหาในฐานะอะไรก็แล้วแต่คุณสะดวกดังกล่าวเลยนะครับ โอเค ไปกันต่อขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้ เด็กถือไม้เท้า Page of Wands ใบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีอีกอย่างหนึ่งว่าการงานของคุณที่คุณตั้งใจทำลงมือทำมีโอกาสทยอยเติบโตได้โดยลำดับด้วยตัวคุณเอง หรืออีกความหมายหนึ่งคือ คุณจะได้บริวารที่ดี ได้บริวารที่ดีได้เพื่อนร่วมงานดีแบบนี้นะครับนะ ไปกันต่อนะครับอ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ออกมาก็ต้องทำนายดีไว้ก่อนเลยนะ แม้จะเป็นวงล้อโชคชะตาที่หมุนไปเรื่อยดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไป แต่บริบทดีแบบนี้เราทำนายดีว่าคุณกำลังโชคดีขึ้น ขอให้น้อมรับไว้เลยพลังงานดีๆนะครับ เราจะโชคดีไปด้วยกันนะครับ คนเราคิดอะไรได้อย่างนั้นนะ คุณเชื่อหรือเปล่าล่ะ เออ ถึงจะเป็นเพียงความเชื่อแต่มันสามารถพิสูจน์ได้นะ คนเราคิดอะไรมักจะได้อย่างนั้นจริง ๆ ถ้าตื่นมาอารมณ์ดีจะดีทั้งวัน ถ้าตื่นมาอารมณ์ไม่ดีมันก็จะไม่ดีทั้งวันเลยลองสังเกตดูนะครับ คนเราคิดอะไรได้อย่างนั้น โอ้โห เด็กถือถ้วย Page of Cups มีโอกาสดวงสมพงษ์กับคนอายุน้อยนะ ไม่ธรรมดานะ เมื่อกี้มีเด็กไม้เท้าแล้วมีเด็กถ้วยออกมาอีก เออ จะมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคน จะเป็นความสัมพันธ์แบบใดก็แล้วแต่อยู่ที่คุณสะดวกเลยนะ บางคนอาจได้แฟนเด็ก หรือบางคนอาจได้บริวาร บางคนอาจได้กัลยาณมิตรที่อายุน้อยกว่า แล้วแต่จังหวะชีวิตของแต่ละท่าน แต่โชคดีแน่นอน เขาหรือเธอเหล่านั้นจะนำพาโชคดีมาให้คุณแน่นอนนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณเร็วๆนี้ โอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands ความก้าวหน้าปรากฏแล้ว เมื่อตอนแรกมีสองไม้เท้าอ่านี่ สองไม้เท้าสามไม้เท้าออกคู่กันไม่ได้ปรากฏบ่อยๆนะ ความคาดหวังได้ถึงความสำเร็จการรอคอยสิ่งใดสิ่งที่รอคอยกำลังมาและมีโชคดีด้านทางไกลต่างประเทศการสื่อสารโดดเด่น ถ้าคุณทำงานทำอาชีพที่เกี่ยวกับการสื่อสารติดต่อพบปะผู้คนจำนวนมากโดดเด่นค้าขายโดดเด่นงานทางไกลโดดเด่นออนไลน์โดดเด่นรอคอยสิ่งใดอยู่มีโอกาสได้เอ้ารับไว้เลยนะสองไม้เท้าคู่สามไม้เท้าไม่ได้ออกบ่อยๆนะครับโอเคไปกันต่อนะ ดีงามวันนี้คุณไม่ต้องกลัวไพ่อุปสรรคเลยนะครับไพ่อุปสรรคเขาแค่ออกมาเตือนเท่านั้นเองว่าอย่าหักโหมเกินไประวังป่วยระวังความเครียดอะไรแบบนี้ระวังความคิดถ้าคุณรู้เท่าทันแล้วนะจากการดูดวงนี้คุณเอาไปปรับใช้คุณก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับตามความเหมาะสมเลยดูดวงอย่างสร้างสรรค์เอาไปประยุกต์ใช้อย่าไปปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆแย่แล้วแย่แล้วไม่ใช่นะเมื่อเรารู้ว่าเราเครียดอยู่เราก็พยายามทำใจให้สบายเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆนะเป็นการดูดวงอย่างสร้างสรรค์นะครับอืม โอ้โหสร้างสรรค์จริงๆ พูดไม่ทันขาดคำอือหือ The Empress ความอุดมสมบูรณ์ความเรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขความเพียบพร้อมใบนี้ในพลังงานรวมหมายถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเพียบพร้อมมีทุกสิ่งทุกอย่างดังหวังตามวาสนาแต่ถ้าจะให้เจาะลึกไปกว่านั้นถ้าคุณผู้หญิงมาดูคลิปนี้ได้ใบนี้คุณจะเป็นที่เรียกว่าเคารพนับถือมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรีมีหน้ามีตาในสังคมเป็นอย่างดีสวยรวยและ perfect อะไรแบบนี้ถ้าคุณผู้ชายมาดูได้ใบนี้คุณจะได้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับและนารีอุปถัมภ์นี่ผมย้ำเสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ใช่อยู่ให้ผู้หญิงเลี้ยงนะอย่าเข้าใจผิดนะนารีอุปถัมภ์คือคุณมีโอกาสเจอสุภาพสตรีที่นิสัยดีโปรไฟล์ดีเข้ามาสนับสนุนพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันแบบนี้นะครับเออแล้วอีกอย่างนึงเออเกือบลืม ท่านที่มีความพร้อมในการที่จะมีบุตรสร้างครอบครัวมีโอกาสตั้งครรภ์มีโอกาสมีลูกนะใบนี้นะครับไม่ธรรมดาโชคดีกำลังมานะ รับไว้เลยนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณเร็วๆนี้เออ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ โอ้โหเจ็ดถ้วยยินดีด้วย Seven of Cups ตอนแรกคุณจำได้ไหมที่มีแปดอ่าแปดดาบที่มืดแปดด้านคิดไม่ออกบอกไม่ถูก บางท่านที่รู้สึกตัวเองไม่มีทางเลือกนับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาเพียบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เจ็ดถ้วยไม่ธรรมดาคุณจะมีทางเลือกมีทางไปมีทางออกมีโอกาสดีๆเข้ามาที่เหลืออยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลือกเดินทางใดเลือกคบหาใครอะไรแบบนี้เลือกดีๆนะครับเจ็ดถ้วยมาแล้วไม่ธรรมดารับไว้เลยนะ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณที่จะเข้ามาแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำ โอ้โห แม่นยำจริงๆ พูดไม่ทันขาดคำว่าข่าวดีมาแล้วราชาเหรียญ King of Pentacles ดีกว่านี้นะเวลานี้แทบไม่มีอีกแล้วนะครับนะราชาเหรียญ King of Pentacles ออกมาเป็นไพ่การเงินที่ดีที่สุดเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีในความหมายการเงินคือร่ำรวยมั่งคั่งคนที่มีปัญหาทางการเงินเคยลำบากมาฐานะจะดีขึ้นโดยลำดับตามวาสนาตามความขยันด้วยนะและถ้าคุณประพฤติตนอยู่ในความถูกต้องซื่อสัตย์สุจริตคุณมีโอกาสเจริญได้ไวมากๆเลยนะครับอันนี้เราทำนายตามตรงไม่มีการอวยกันนะถ้าคุณบอกว่าดวงดีแล้วแต่นั่งรอนอนรอเฉยๆมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุณขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตคุณมีโอกาสร่ำรวยนะตรงๆเลยราชาเหรียญนะราชาเหรียญส่วนใหญ่จะไม่ได้รวยจากการเสี่ยงโชคแต่จะรวยจากมรดกผู้หลักผู้ใหญ่มีไว้ให้หรือถ้าไม่มีก็คือการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรวยเฮงปังได้ด้วยตัวเองขยันขันแข็งทำงานแล้วรวยรวยจากการทำงานรวยจากการสร้างเนื้อสร้างตัวแบบนี้ราชาเหรียญจะไม่ใช่โชคลาภนะครับบอกไว้ก่อนนะเผื่อบางท่านชอบเสี่ยงโชคราชาเหรียญนี่ต้องเหนื่อยก่อนจึงจะได้สตางค์นะครับประมาณนี้แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าฐานะดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าคุณเคยขาดแคลนคุณจะสบายขึ้นถ้าคุณสบายดีอยู่แล้วคุณจะร่ำรวยยิ่งขึ้นถ้าคุณรวยอยู่แล้วจะรวยยิ่งขึ้นไปอีกเงินต่อเงินงอกเงยเอารับไว้เลยผมรับด้วย <laughs> ราชาเหรียญมา โอเคขอไพ่สำรับที่สองมาขยายความนะครับ double พลังงานดูซิว่าไพ่สำรับที่สองมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่เพื่อความแม่นยำที่สูงมากขึ้นนะครับ มา confirm พลังงานกับสำรับที่สองต่อเลยนะย้ำตั้งแต่แรกแล้วนะว่านี่ไม่ใช่การเลือกกองไพ่ผมใช้ไพ่สองสำรับเปิดร่วมไปด้วยกันเพื่อ confirm พลังงานซึ่งกันและกันส่งเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับ โอ้โหอัศวินดาบ Knight of Swords คุณใจร้อนใจจดใจจ่ออยากสำเร็จเร็วๆซึ่งดูตามดวงแล้วเมื่อกี้เพิ่งมีราชาเหรียญออกไปผมทำนายดีว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จรวดเร็วทันใจดังหวังเอ้ารับไปเลยนะครับอัศวินดาบออกมาแล้วทันใจแน่นอน เพียงแต่ว่าระวังอย่าให้ความใจร้อนมาบั่นทอนจิตใจกันแล้วกันนะเพราะบางคนพอใจร้อนแล้วเครียดก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับ ใครๆก็ใจร้อนได้แต่ขอให้อยู่ในความพอดีก็แล้วกันเออ ลุ้นได้แต่อย่าไปเครียดนะครับ แล้วก็ โอ้โหราชินีไม้เท้า Queen of Wands การงานใดก็แล้วแต่ราชินีไม้เท้าออกมาเก่งขยันซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนนะครับสำเร็จแน่นอนสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองอีกใบหนึ่งเป็นไพ่การงานที่ดีมากๆและอีกความหมายหนึ่งคือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีเอารับไว้เลยไปกันต่อนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เออพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหน้าไพ่ก็ออกมาดีๆคุณไม่ต้องกลัวอุปสรรคใบแรกๆนะ ไอ้ใบแรกๆที่อุปสรรคที่ออกมาคุณไม่ต้องกลัว ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโอ้โหหกถ้วย Six of Cups วันนี้มีทั้งหนึ่งถ้วยเก้าถ้วยเด็กถ้วยอ่ะพลังงานดีๆอื่นๆราชาเหรียญแล้วมีหกถ้วยไม่ธรรมดาคุณมีโอกาสโชคดีจากมิตรสหายคนแวดล้อมคนกันเองเพื่อนเก่าคนรู้จักอยู่แล้วย้ำว่าคนที่รู้จักกันอยู่แล้วจะนำโชคมาให้คุณได้นะครับถ้าถามถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆก็อาจจะมีเข้ามาแต่ความสัมพันธ์เก่าก็เด่นมีโอกาสได้โชคดีจากทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าเออรับไว้เลย สบายใจได้ช่วงนี้เป็นไปได้ที่คุณจะได้ข่าวดีทั้งจากเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ข่าวดีจากรอบทิศรอบทางอย่าลืมว่าเมื่อกี้มีเจ็ดถ้วยคุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆดีๆเยอะแยะไปหมดบางทีจะเลือกไม่ถูกเลยด้วยอ้าว โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำว่าจะมีข่าวดีจนเลือกไม่ถูกสามถ้วยออกมาเห็นๆเลยนะครับเปิดกันสดๆไม่มีอวยกันนะไพ่ออกมาจริงๆสามถ้วยความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นแล้วเร็วๆนี้ความเฉลิมฉลองยินดีจะเกิดขึ้นงานมงคลจะเกิดขึ้นงานเลี้ยงฉลองใดๆก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นหรือแม้แต่คุณเองมีโอกาสจะได้ไปร่วมยินดีกับใครก็แล้วแต่ซึ่งมีโอกาสที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จของคุณได้ด้วยการได้เพื่อนเพิ่มได้มิตรใหม่ดังกล่าวนะได้ connection เพิ่มจากงานเฉลิมฉลองยินดีงานมงคลหรือแม้แต่งานมงคลที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองและเครือญาติแบบนี้ได้เลยสามถ้วยคือความเฉลิมฉลองยินดีรับไว้เลยนะครับโชคดีจริงๆ ข่าวดีกำลังมาแล้วล่ะใกล้ละ ขอให้เชื่อมั่นนะย้ำเลยคนเราเชื่อสิ่งใดจะได้ตามนั้นนะครับถ้าเชื่อสิ่งดีก็ได้สิ่งดีนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเออพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands อัศจรรย์อีกแล้ววันนี้พลังงาน double ออกมาวันนี้เรามีสามไม้เท้าสองใบ ความสำเร็จสองเท่าออกมาแล้วนะครับวันนี้เห็นเห็นเลยนะเราไม่มีอวยกันไม่มีเตรียมกันล่วงหน้าเราเปิดกันสดๆผมก็เห็นพร้อมคุณนี่แหละ สามไม้เท้าสองใบพลังงาน double นะใบนี้ก็รู้กันอยู่สามไม้เท้าดังกล่าวไปแล้วว่าความโชคดีจากทางไกลงานต่างประเทศการสื่อสารพบปะติดต่อผู้คนการรอคอยผลประโยชน์ใดๆก็แล้วแต่ในทางที่ซื่อสัตย์สุจริตคุณจะได้ โชคดีสองเท่ารับไว้เลย double พลังงานวันนี้อ่ะมาดูกันต่อ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จะมีโชคดี double ใดๆออกมาเพิ่มอีกหรือไม่หรือจะมีโชคดีเกินคาดออกมาหรือไม่มาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห ราชาไม้เท้า King of Wands เมื่อกี้มีราชินีไม้เท้าอ่า ราชาไม้เท้าออกตามออกมาไพ่คู่ออกมาอีกแล้วนะครับ คุณมีโอกาสได้คู่สูงมาก ถ้าคุณอยากมีแฟนคุณจะได้ อยากมีคู่ครองคุณจะได้ หรือถ้าคุณกำลังอยากมีความรักความสัมพันธ์ในสถานะใดคุณจะได้ดังหวัง บางท่านไม่อยากได้คู่ครองแต่อยากได้เพื่อนดีๆสักคน อยากได้คู่หูดีๆสักคน อยากได้หุ้นส่วนดีๆสักคน คุณจะได้รับไว้เลย แล้วราชาไม้เท้ากับราชินีไม้เท้าการงานก็โดดเด่น คุณมีโอกาสทำงานร่วมกันกับใครสักคน และพากันไปเจริญเติบโตก้าวหน้าได้อย่างสูงสุด อ้าว รับไว้เลย ไปต่อ เข้มข้น เข้มข้น ขออีกสัก หนึ่งถึงสอง ใบก็พอจะสรุปได้แล้วนะครับ วันนี้ข่าวดีของคุณมาจากเรื่องของการได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะพากันไปเติบโตทั้งการงานการเงินและความสุขส่วนตัวด้วย เออ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห ใบเดียวพอแล้ว ไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้ววันนี้ อัศจรรย์นะ เห็นเห็น เปิดกันเห็นเห็นไม่มีอวยไม่มีเตรียมขออนุญาตย้ำ เพราะบางท่านเพิ่งมาดูผมครั้งแรก เออ จะได้เข้าใจตรงกันกับวิธีเปิดไพ่ของเรานะครับนะสไตล์นี้ประมาณนี้ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นเห็นวันนี้คุณได้ราชาเหรียญสองใบ double check double พลังงานร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีสองเท่าจริงๆ เห็นเห็นอยู่เนี่ยผมก็เห็นพร้อมคุณเนี่ยรับพลังงานนี้ไว้เลยนะครับ ดวงกำลังดีดวงกำลังขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ผมขอรับด้วยคนในฐานะผู้เปิดไพ่นะ เราจะโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอเค วันนี้ได้ราชาเหรียญสองใบไม่ธรรมดาไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และย้ำว่าไม่มีการอวยกันเกิดขึ้นจริงๆ รับไว้เลยนะครับ โอเค คลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมีใบแถมส่งท้ายให้อีกหนึ่งใบ เป็นการสรุปส่งท้าย เป็นการสรุปส่งท้ายของคลิปวันนี้ว่าวันนี้พรุ่งนี้ของคุณจะมีเหตุการณ์ใดๆที่โดดเด่น หรือคุณจะมีทิศทางชีวิตไปในทิศทางใดนะครับ ขอให้ใบส่งท้ายนี้ช่วยแนะนำอีกหนึ่งใบนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Magician ไม่ธรรมดาสุดๆ รับไว้ด่วนเลย The Magician ไพ่นักมายากลไพ่หมอดูหมายถึงครูบาอาจารย์รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ ข่าวดีของคุณจะเกิดขึ้นได้ราวปาฏิหาริย์หลายคนหมดหวังไปแล้วขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ที่จะเนรมิตสิ่งดีๆให้คุณอย่างเหลือเชื่อ ย้ำว่าอย่างเหลือเชื่อ ย้ำอยู่เสมอว่าการดูดวงนี้เราดูแบบสร้างสรรค์นะครับ อะไรดีก็รับไว้ไปให้ชื่นใจอะไรไม่ดีเราจะมีวิธีแก้ไขให้ใบนี้ออกมาหายห่วง คุณจะมีข่าวดีโชคดีเข้ามาราวปาฏิหาริย์และวันนี้อย่าลืม วันนี้อย่าลืมขอให้จำให้มั่นขึ้นใจนะคุณได้ราชาเหรียญสองใบไม่ธรรมดา อภิมหาเศรษฐีสองเท่านะครับ และปิดท้ายส่งท้ายกันด้วย The Magician ความโชคดีราวปาฏิหาริย์ข่าวดีมาแน่นอนช้าเร็วแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านรับไว้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ